โอ้ตัวเก่งเนาะบุน uh ักบ่โอโอตอนบางญ่แบกนะโอหลังคุยในใช้เพ็บเนาะเจ้าสะบังเนาะเดี่ยูกันเถี่ยคือไปเจอสไลด์ตะวันเจ้าะเนะสไลด์เจอเจ้าสะบังเอามาใลยนี่หะเฮ้ยตะเล่ไหนโอ้ดึงมาตามน้ำเลยทุกคนน้ำน้ำมาตามเพราะเลิกโอ้เด็ดเล่บานนี่นั่นฮะอาการอาจต่มันจะเปินได้เดดมาเลยนี่ จับไม้ได้ก็มาต uh, ่ำลิ้นนะเฮ็ดเห็นต่ำเขานะยายมันจะต่ำเข่าเพื่อบอให้ใกล้บให้หมู่เขาเน้อเล็กตะบันมูด喏เออเบิงเด้อเท่บอกเท่ตันจวบยูเอ้ออันนี้จับตังไม้ไอ้ที่อะโนไม้อ่ะบังอ่ะบังมันไม่คือการเห็นหูของเด็กพอเขาเห็นที่หน้เห็ดนะทุกคนที่หนาเขาเห็ดต่อกขาจะเห็ดน้ำตันโตตันแบงเลยจ้าโยบ่อช่วยด้วยเชื่อกันหนาวก็มีหับโป๊หูหับบุนุ่งฮะ กินขา้าวจ้าด้วยจ้ากันโสราา่ค่ะอับบัองอับบังบังจะเต็มกระถาทุกคนเมื่อกล่าว,วงเง่้ยกากระตูแล้อีกวงชีชิดเมื่อก็น่ะชวนไม้โคกคนีทุกคนเงี้ยข้ากัเลยมันก็จะโคกหนึ่มันจะโบเฮนะครับเพห็นแบบนี้นหมเรามันจะโดดลงมาแล้วมันมจะไหลลงคือเกรานะทุกคนโคก สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกท่านวิดีโอในเฮายังอยู่บ้านลูเชียอยู่คือเก่าทุกคนเดี๋ยวเฮาีฟพาทุกคนเลาะตามติดวิถีชีวิตของคนชนเผ่าอยู่บ้านลูเชียเมืองเชียงปูนขวัญสวัสดีทุกคนเอย่าทักทายกัน Nhay <laughs> đây đúng đây này dùng ừ. này dùng này dùng này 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 dùng này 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 dùng này này lẹ đồ mày là Quên kia Kìa đồ cái dạ thì nó đồ ký nào ăn cái ít nó cuối viên kìa là lẹ đồ này cái tay chư nè cứ quê tới hồi gì quê về ngăn gì cha xưa ngày này ừ.

ชปอนคกชนไม้โคกคนนีหคน่ค่ะกันเยมันี่มันจะโบเฮนะคเห็ดแบบนี้เขาจะโดดลงมาในมืจะไหลลงคือเกล้นะทุกคนโคกเขานง่ายเลยเห็ดนจะใต่างกับที่คอยไต่หลายบานเขาจะโบเห็แบบนี้โคกคนโซโจเขาจะลอลงนี้เลยวัวุกไี้ได้เลี้ยงนะงาม เลือดต่ำแล้มีสามโกสร้างนี่ก็มีรายลุ้นทุกคนนี่มงอยากได้รุ่นไหนอือได้น้อยกได้ง่ายขนาดใดกันไก่กระลายนี่เนี่ยชวยไหมนีไก่หลายนี่นำมะลจุดนเชื่อชวยวินเนาะ chén Xăm ừ. <laughs> Ch <đoạn> này là Cứ phải xăm này Xăm mặt tu xăm tôn này mới lại Chúng ta đã thắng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  แม่จุ๊จิมอมในกลอกที่เชียบอ่ะโอ้ผู้เดียวเนอะอกลอกในจาหมูเป็นเ <c oughs> นอเบิ้ลก็ปลอกลากหันกิกลอตลอดเลยเนอะ <c oughs> อยู่บ้านนี่บุง้งหงูสีนะทุกคนบุง้งจักบุง้งไฟตาแต่ก็เหื่มบุ้ตะวินในไรกอใน,น,นม้วนวนบ้านนี้นะมันคากาดีเลยเงียบสงบบ้านนี้ครับทุก่านข้าวไฟมากเงียบให่ไหมลินบ้านนี้ทุกคนอุชาอลายในปัจจุบันนี้บอกเรื่องกอมบอก เออเชอน่ะไป,ป้นะเย้จะอกิเยอืยหายลูกเลยผู<อ>้หญิงกับผู้ชายน,นยายใช่จะคนแล้วลูกเกดีเยวนะเช่นะ เส้นหนาเจีก่อนมัมานามที่เอ้ยกอนตร u ไหนี้ข้างใน้เดียวเมยคุยวินลยออวิตาปองออตะปองไลตปองยวดหรือตะปองไฮนะป,ปองห้แน่เออเปบตะปองมาเฮือนผัวนะทุกคนพอผู้หญิงมีคนชนเผาเนะะี่เขาจะเวลาได้ผัวนะเขาจะมาเฮือนผัว เราจะผู้ชายจะบิมูยูนเมี่นะเมี้ยเขานี่ยเป็นดนตรีชาโดยนายพันในโดยเนียเนา,เา,นนานะโดยเชลายเชียเอ้มุนนนตรีเขาอันนี้นะนะเป็นเม็ดเลยเขาใหา้คือเขาคือว่าเขาหนาเป็นน,น้นอน rồi mày thả mày có ở đây không á quá chị mày luôn hả Bắt anh à Nạ mấy anh lệnh anh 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 โอ้เต oh, ่น้อยมาบวบานาบอบ้เชงอไบ่ฮะเชื่อกัหนาวกูไม่ใช่หนาวหนาวันนี้ทุกคนโมแม่นธรรมดาเลยแต่คอยจะเข้ามาคอยเบิ้งนี่สิบาบงาเลทุกคนเบิ้งขาใชายฟืงนี่ แล้อาดูล่ะจะเนกอห้ามไหมจะเอาจะไปหาพืชนีช้จะให้นะยาเลยตับเข้าไปแล้วช่ไจไปหาพืนช,ช,ชนี้ช่วยะอุยนะมงมันจะเต็มกระท้าทุกคนกระท้าง่ยก็กระตูแล้วอีก ยังดงไหมกูเลาเตะดงันดูความมั่นของด็น้อยนี่อ้หอุ้ยไนแต่ดงหน่อยในเไม่ช่วยไหน มันอะไม่อใส่ใยแลอันโออันเไรอันยูเถอะอันะคีด้อันโตไปสอคนนะทุกคนคุณนันเบกบจใชะจักว่าใช่คุณนนบเห็นเะจับไหมเชื่อกันหนาวก็มีหับปหูหับนุงฮะ กินข yeah. <Yeah. Yeah. S 1> mm ้าวจ้ารวยจ้ากันโปรกี่อบังอบังหไม้หน่ไม้แห้งหน่ไม้แห้งแล้วมาคั่วนาออบังตัวไหนอับงเขาอบบังอะไรอบังอะไรกี่อัอบังห่อหน่าไมนแห้วาอะไรทอดไอเะนาปละจ้ามันอะละกูจะรนงปละเนี่ยปละ Con trao nhận báo Ờ, lúc làm phải mới này Ấp này là Tệ cứ như này Cô đã ừ, ừ. À, cái tàu Ổn Cả Cha đâu Vô xe mày có xui luôn Có xui nặng Có Lộ ban hộp lên như cá mà nhanh bố leo dù Nè, dù cái ta này nhanh nhanh như này nè ก้อ yeah. oh oh oh. ah, uh, right right? uh, ้่โอ uh ้โหตามจเมื่อเลยนี่นะเนะอันนี้รับไม่ไงไม่รับอทลายหรือลเจ้าเลาวยงามีกระติมีตานโซตาแบงไงอ้ตาอยกลยอเขาอยู่เพื่อนเขาจ้าปยุ่ลาลานะทุกคนเพราะว่า เวลาว่างเราต้องตามเขาแล้วตรงนี้มื่ออ่นก็ไปหาเห็ดเวียดอื่นนะนี่คือเฮ็ดไม่ใช่คนเผานะทุกคนตามเขาตามไปเลยบ้เบ้างทุกคนที่คอยว่าหนิเขาเห็ดหนิเขาเห็ดลักษณะเห็ดคือเห็ดชวนเนี่ยนะทุกคนบ้างเกน้อยเขาเฮ็นเพราะว่าเขาเห็นพ่อเห็นแม่เขาเห็ดชวนนะไม่หมดทุกคนเห็นพ่อเห็นแม่เขาเห็ดชวนเฮ็ดโหเฮ็ดชวนนะเอาเขาจะมาเฮ็ดลินเห็ดชวนขนาดน้อยเนี่ยนะทุกคนนะ อันนีคือการให้หูของเด็กพอเขาเห็นที่ียเฮ็ดนะทุกคนทเขาเ็ตเฮ็ดมันชาญชาคือบุญใหญ่าีนี่ทุกคนเบิเลยเด้อเตบอเตตันจวดโยอันจับตังไม้อี่อนไม้บังบังะไนะออไมก็ไปจ้าเ่ด้รานกันไม่ยังอันะโเอนเฮ็ดอะไรเอานนะูเอา

ล้วลิงปาอาจัวบายเด้ปลาตึง่งหนาวละแล้วลท,ท้ามอ่ะท่ามทุอยอไรเปลาตะก็ทำเช่นไงตาโรจอดโรจอดบัตรโน,นเออปูพักในตานในตากระต่ายใน,ในเออจะเห็ดประตูนี่เนาะ <laughs> โอ้เห็ดในขนาดเนาะนี่นะไม้นี่พี่ลึก <laughs> ต,ตัวลายลำนี่เพื่อบ่ให้ใกล้บ่ให้หมู่เขา้าเนาะ อเล็กตัวบน,นมูดเนาะนากาเกะไรโยมอมเฟินเนกยออ์อย่างเช่นทำโจดเลยเนาะไก่บัเข้าหมูบัเข้านะทุกคนนะฉันมันก็เข้าชะพักนี่จนเมื่แล้วขนมบัวหิ่ทีกะอันนี้ถ่าสารเพ็ดประตูเดี๋ยวจ้ออันก็โจ้อัอ้โจนน้ำเกย์ฟูก็ฟูฟูกออกเลยก็มียอมใั้ความดุของเขาชาวบ้านนี่ วินนเตะไรเนาะเตะดึกดำบันเนาะวินเลยเนาะเบื่อบ่เบ้ยนอะท่าบ่วินเนอะบ่เออเตะน่ารู้เลยเนี่ยเนาะแตะยาช่วยเตะน่ารู้เออเออเต่เฮายุ่งกี้เนาะบ้านบ้านเก่าบ้านเก่เลรผนจะโมเมนบ้านอุ้มยบนะเป็นบ้านเตะดึกดำบันบ้านอยู่ในนี้ถ้าว่าผู้ใดมักความสงบ พากอากาศเย็นๆเหล่มาเฮ็ิเชิญทุกคนมาเยี่ยมชมบางบานลูซิเลโอบรรยากาศคักคอยเบิ่งนๆหาอยู่หากินตามธรรมชาติหาเครื่องปลาของหลงมากินหลายถืออันยูนกินเนะา,า,านะตัวพระรูปเจ้าเนาะหาการคบกการเครียดมากินหาเก็บพักหั่งน่อไม้มากินชาวบ้านบ้านนินนิหลายทุกคนจ้าบอกคือบ้านตะปองน้อยที่คอยทายทุกคนเบิ่งนะบ้านนีินี่หลาย สองร้อยตายคนแต่ว่าลายเด็กน้อยแบบนีหลายนี่เวิ้งนี่เชื่อกันหนาวนี่บนนุ่งได้นี่พออีปเลยยะโอ้ตักน้ำ <'m> อาเรื่องงวย <'m> เอาเปละอะไรห่อตี้ <'m> ตักน้ำโมกิน <'m> ตักน้ำโมกินนะ <'m> ทุกคน ควาบหญิงห้วยเป็นข้อพิรแเรศแต่ว่าเขาจะต้องประทักนะพอมันอยู่เชิงบานเด้น้ำเปลือปืนจากชิชกพกจากบานมันก็จะลงในห้วยนี่นะทุกคนเขาจะตักอยู่พูดชนบานที่บอกว่าม,มีเฮือนคนดอะไรอยู่คนละทุกคนก่อนน้ำนีไหลามาตถลูนุในโค้งมาตถลูนไลยต้นกำเนิดของห้วยน้ำพุแล้วมาแต่ชายแดนแขวงบิงเมืองเลทุย เห็ดต่ำเข้าค่ะไงมันก็จะต่ำเข้าไร้ยับไม้ไดก็มาต่ำลิ้นนะหเห็ดเห็ดต่ำเข้านะไงมันจะต่ำเขา้าเป็นพ่อแม่ตม่ำมันจะต่ำจะมีมต่ำเข้าช่วยพ่อช่วยแม่ได้บายคนมีชาคณะน้นอยเข่าเลยนะและเดี๋ยวมาราบนะกรา Yeah. บ้านนี้มันเรถ่ายหลายขั้น,นะทุกคนพอเลยลายขอกลัวมีหน้านะอยู่บ้านนี้นะกลัวได้มีหน้าเขาจะชอลถ่ายนะพอได้ถายหน้าดิบ้านนี้บ่มีดินเพียงก็จริงทุกคนแต่ว่าเขามีหน้าหน้าของเขานี้มันเป็นผู้แต่ว่าขึ้นไปอยู่เชิงผู้แล้วมีห้วยอีกแล้วก็มันเป็นดินเพียงนี่อยู่หัวผู้นะเขาจะเห็นหน้าใช้อยู่เชิงผู้ปเลยทุกคนเฮ็ดหน้านี่ก็เขาเฮ็ดช่องระดูได้ นาปีแล้วก็นาแฉ่งเพราะว่าน้ำห้วยของเขามันไหลตลอดปีเลยหน้าของเขาบอกว้างพูดและชงตาชามตาแต่ว่าได้เต็ดตลอดนะเขาเจ้าเนาะเจ้าแล้วด้วยกระชายบังขนาดบังเนยเอาเบังก้อนเจ้าเขาหน้าเนาะปุ๊กอยู่หน้าเนาะเขาเจ้าได้ทุกคนปุ๊กเขาเจ้าเวนะ ตามเขานิวแล้วาจะนายโยมอมเปลเฟนึกเาโได้หลายแล้วนี่โอ้มุนเห็นเขานี่มันอะไนละก่มันกลอเนมอมตลันล้างนัแหละยาแนู่สอนเป็ดไก่เขาลายลายลิ้นไกเป็ดนี่ ้ฟรีเครื่องกระย่างค้อนกระย่างจนจะติ่มโอ้เด็ดเล็บวันนี้นั่นนะฮะอากาศนะแต่มันจะเปลี่ยนได้เด็ดมาเลยนี่เบิ่งกี้ทุกคนเบิ่งชายฝนฝอยอยู่เด็ดมาเลยอู้มุดกรึบอยู่ทา้งถูผู้ผู้เด็ดมาเลยนี่พอจะถ่วงว่ามีเด็ดไปเลยวเด็ดนี่พอจะถ่วงหน่อยนึงเอ้าวมันย่างๆอยู่นี่นะ Em mà chạy này nào. này. Ê, này. Ủa, đứng mà tắm nam luôn rồi đó. Nam, nam vô thằng mày? Đi, đi. Đi đi mày ơi. À. ชารลามน่าชาร์ลามเน่ยะเออเดช่วยเด็กช่วยมาเด็กคือยากกองครับวิปปุจับกองนี่ช่วยอยู่ลงมาสี่โยก่อนเฮ็ดปุ๊บโอ้นักนักมันชัดแข้งได้คือแข้งได้โอ้เออใครได้สองคน อ่า yup. โ oh. อ้ขันน้ำไหลเนาะอันนี้น้ำน้อยนึงทุกคนเฮ็ดอยะอยะอ่ะชะไยเหาอฮะอีชาวบ่นะฮะโอ้ความย่วทุกคนโู้โหดึงมาตะฟููใไร ไก่ได้แล้วอะเราดึงมานี่ไรด,ดึงมากนาคาระตอนนั้นนี่น้ำาหลายนี่ง่ายแต่ว่าน้ำาบลายผู้ชายมาชองบ่านา่ะโอ้ยอยู่ใช้บนเขาอาบน้ำน่ะโอ้โห บ่อนนั่งอาบน้ำนี่คักเลยแปนมากานนั่งอาบน้ำนี่สบายล้างถ้วยก็มาล้างอยู่นี่เลยวันมาซักพร้อมล้างถ้วย ให้กินน้อันนี้นะต้มไข่มันกากลบไข่อย่งอยู่าฝานปิดทอยู่ทุกคนแเแม่มัจุกม้เรีย้ทางนั้นเขาเฮ็ดอนันาตตาเรตาโตกี่ล่ะาเดอตาดงเออ ดกชาย,ยานี่จา้าเนาะอืดอดดอมดกชาจ้าวกิจะอจ้าวโดยผลมอของเขาก็ได้นะคมอนี่หนาท่ากันเนาะอันเีกคือบัลลุอ๋อนเีกคือบันลัอน,น,น,นอรคนแรงๆเลยชาบานจะลงมาอาบน้ำหลายแล้วนีน่ยเดี๋ยวัยังบุหรี่ชาาลงมานะ Thấy phụ xã không có hiền, nó ván rồi bò Thấy không vậy đồng kì, đồng kì, đồng mua Đồng kì Đồng kì Đồng mua, không có đồ Quay cho xe mà Ăn quay đồ gì Ăn quay đồ Ăn quay cho xe đăng luôn Cắt chất cho xe đăng Ô là quay này xe phép no Cho xe băng no Ừ, nhẹ thôi, kia Khuyết phải cho xe lẩy thì bớt cho Nhẹ xe băng มด voi, ุดไล่มุดอะไรใส่อะไรนะใส่แบนะเพราะว่ามันค้าบน้ำมันมันติดเลยจะทำโบใส้แซบแต่ค้าบน้ำมันมันจะติดน้ำล้างบ่ออกนะทุกคนมุดอะไรนะบ่สักนี่ก็ชักเครื่องนี่ บนาวะเ้ยบเดอรใครไนบ่เ้ยเอบ่คือขันคือังเงียบชนีทุกคนเปยมาอ่าบรายทุกคนราว่าคื้อาวละสิบสามเปนสาตอนคอยเข้ามาคอยเบิ่งต้อนคอยใครได้มันนี้บลร่มนะมันมีร่มเฮ้ติก ไปเฮียงไหมน่ะบอกเฮียังโอ้ยทาเออโไปดังไฟพิงโอ้ยามหนาวทุกคนคือไปดังไฟพิงไม่ตันรึไงตาตาบางตาตาบางเลยเฮ็ดปูพื้นปูพื้นฮื้นตาดงได้ดงไหมดงไหมดงไหนตาละดงบอกตาดงเบยบอกตาตาบางใส่ฟื้นใส่ฟื้นไม่เนาะมันรุ่มาเลย ท้งบ้าใช้พื้นใหม่บ่โอ้โตัวเก่งเนะบุนักบ่โอ้ปุ่มคอนบางไงแบกนะหุ่นไปแหละหุ่นเล่นน้อยรอบบานนี่มีทุ่้ผาทั้งเมื่ทุกคนทุ่งคือค่อยบ้ามาละ มาอยู่ในนี้นี่คือลักษณะเขาอยู่ในหม้อกระทะทุกคนบานในนี้อ,อ๋อม,มีแต่ผู้ทั้งมดคนคนคนทุกคนผัวออกมาเลยเข้ามาทางใดออกทางนั้นออกทางก้าฟุนออกได้ออกแต่ทางก้าฟุนออกทางอื่นบ่ได้